Roundfinger Channel. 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 Roundfinger Channel.
สวัสดีครับ คุณกำลังฟัง Have a nice brain กับผมนิ้วกลมสราวุธเฮงสวัสดิ์นะครับ ความรู้ขนาดกระชับ สิบห้า นาทีนะครับ แต่เชื่อว่าจะได้ประโยชน์จากการรับฟังนะครับ อรุณสวัสดิ์นะครับ เข้าสู่เช้าวันอาทิตย์นะครับ ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับ เมื่อวานนี้ เอ่อ โดดเรียนไปหนึ่งวันนะฮะ จริงๆคือโดดงานแล้วก็ไปเรียนมานะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมีเรื่องราวที่ไปเรียนมามาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับ ในตอนที่สองนะครับ สำหรับตอนแรกก็จะคุยกันในหัวข้อนี้ก่อนนะครับ ก็คือว่าอย่าไปไหนกับคนหน้าตาดีนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเหตุผลเนี่ยคืออะไรนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ผู้ฟังทุกคนนะฮะ ที่ทักทายกันเข้ามานะครับ คุณสิริกัญญาทักมาจากขอนแก่นนะฮะ คุณดุสิตานะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ โอเคครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันนะครับ แล้วก็กด Subscribe กันไว้ได้นะฮะ แล้วก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะครับ ขอบคุณ MySeptic My Basin Zinc นะฮะ เม็ดอมซิงค์ที่มี สอง รสชาตินะครับ ส้มกับมะนาว ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะครับ ช่วยป้องกันไวรัส และช่วยเรื่องการเจริญเติบโตนะฮะ บำรุงผิว ผม แล้วก็เล็บด้วยนะครับ หาซื้อได้ที่ร้านขายยาและร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะครับ ทางออนไลน์ก็ซื้อได้ทาง Shopee และ Lazada นะครับ ซิงค์มีประโยชน์ อมทุกวันดีทุกวันนะครับ ผมหยิบเอาหนังสือเล่มนี้มาชวนคุยกันต่อนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าเราจะชวนคุยกันไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็คิดว่าใครที่เพิ่งเข้ามาดู อี พี นี้เป็น อี พี แรกนะฮะ ก็สามารถดูย้อนหลังไปได้เรื่อยๆด้วยเช่นกันนะครับ คิดว่าพอได้ดูไปเรื่อยๆเนี่ย เราจะเห็นอคติของตัวเราเนี่ยมากขึ้นนะฮะ พอเท่าทันมันผมคิดว่ามันจะทำให้การตัดสินใจต่างๆในชีวิตเนี่ยเป็นไปอย่างสมเหตุสมผลมากขึ้นนะฮะ เพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยเราก็ตัดสินใจไปโดยที่มันก็ อาจจะมีปัจจัยอื่นนะฮะแล้วก็อคติต่างๆเนี่ยมาบังตามากเลยนะฮะเราก็มาถึงตอนที่สิบกันแล้วนะครับก็พูดกันไปเก้าหัวข้อแล้วนะฮะ The Art of Thinking Clearly นะครับห้าสิบสองวิธีคิดให้ได้อย่างเฉียบคม Rolf Dobelli นะครับก็ภาษาไทยก็พิมพ์โดยสำนักพิมพ์ We Learn นะครับ โอเคครับวันนี้หยิบเอาบทที่สิบมาฝากกันนะฮะก็คือว่าอย่าไปไหนมาไหนกับคนหน้าตาดีนะฮะทำไมเขาถึงพูดแบบนั้นนะครับก็เริ่มต้นเนี่ย Rolf Dobelli ก็เล่าให้ฟังนะครับว่าในหนังสือเรื่อง Influence เนี่ยนะฮะโดย Robert Cialdini นะฮะก็เล่าถึงพี่น้องสองคนที่เปิดขายเสื้อผ้านะฮะเป็นร้านขายเสื้อผ้าอยู่ในอเมริกาช่วง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ นะครับก็มีลูกค้าเนี่ยมาลองชุดที่ใส่นะฮะแล้วก็สองพี่น้องเนี่ยจะทำแบบนี้เนี่ยกันทุกครั้งเลยนะฮะพอลูกค้าเขาลองเสื้อผ้าเสร็จแล้วก็ รู้สึกว่าชอบแล้วนะครับเหมือนกับว่าโอเคจะตัดสินใจซื้อแล้วนะฮะเจ้าคนน้องเนี่ยก็จะตะโกนไปถามพี่ชายนะครับว่า ชุดเนี้ยราคาเท่าไหร่นะฮะผมว่านี้เนี่ยพ่อค้าแม่ขายจะลองหยิบไปใช้กันดูกับกิจการของตัวเองก็ได้นะฮะ แล้วก็พี่เนี่ยก็จะตอบบอกว่าโหชุดนั้นเนี่ยตัดมาจากแบบผ้าเกรดดีเลยนะ แล้วก็โอ้โหมันเป็นชุดสวยเลยแหละนะครับก็บอกว่าราคาเนี่ยก็สี่สิบสองดอลลาร์นะครับ ซึ่งเอ่อจริงๆก็เป็นราคาที่สูงเนี่ยสูงมากเหมือนกันนะฮะแล้วก็สูงเกินจริงเลยสำหรับราคาเสื้อผ้าในตอนนั้นนะครับซึ่งเจ้าคนน้องเนี่ยก็เหมือนกับเงี่ยหูฟังนะฮะแล้วก็ทำท่าเป็นฟังไม่ค่อยชัดนะฮะแล้วก็ถามต่อไปบอกว่าเอ๊ะเท่าไหร่นะนะฮะถามพี่ย้ำไปอีกครั้งหนึ่งพี่ก็จะตะโกนบอกมาอีกครั้งหนึ่งว่าสี่สิบสองดอลลาร์นะฮะ ซึ่งพอเจ้าคนน้องได้ยินเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็หันไปบอกลูกค้านะครับว่าอ๋อเขาบอกว่ายี่สิบสองดอลลาร์ครับ ซึ่งลูกค้าพอได้ฟังแบบนั้นเนี่ยก็รีบจ่ายเงินทันทีนะฮะแล้วก็รีบที่จะออกจากร้านไปนะฮะเพราะว่า ก็เหมือนกันถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในสถานการณ์นั้นบางทีเราอาจจะทำแบบนั้นก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าเราซื่อสัตย์มากแล้วเขาบอกเฮ้ยไม่นะผมได้ยินว่าเขาบอกสี่สิบสองนะแต่หลายคนเนี่ยก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยโอ้โหกำไรเห็นๆนะฮะเพราะว่ามันหายไปยี่สิบดอลลาร์นะครับก็รีบจ่ายเงินแล้วก็รีบออกจากร้านไป ซึ่งก็ปรากฏว่าก็ตกหลุมนะฮะกับสองพี่น้องคนนี้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ทำสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองซื้อชุดไปในราคาที่ถูกนะฮะจริงๆแล้วยี่สิบสองดอลเนี่ยก็เป็นราคาที่พวกเขาพอใจแล้วนะฮะแล้วก็การที่มีตัวเลขสองตัวแบบนี้ก็เพื่อเปรียบเทียบให้เห็นนะฮะว่าโอ้ เขาบอกผิดนี่หว่างั้นเรารีบซื้อรีบไปดีกว่าก็ทำให้เสื้อเนี่ยขายง่ายมากขึ้นไปอีกนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าจะเปรียบเทียบกับโลกยุคปัจจุบันนะฮะก็เราทั้งหลายก็อาจจะรีบไปหยิบเสื้อหยิบรองเท้าหยิบกระเป๋ากันเนี่ยในเวลาที่เราเห็นป้ายว่ามันลดลดราคาพิเศษนะฮะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหลายนะครับเราก็จะรีบไปโอ้โหกว้านกลับมาที่บ้านกันใหญ่เลยนะครับ ผู้เขียนเนี่ยเขาบอกว่าคุณลองเทสดูก็ได้นะฮะมันก็เหมือนกับไอ้เจ้าปฏิกิริยาแบบนี้เหมือนกันนะฮะคือลองเอามือขวาของตัวเองเนี่ยจุ่มลงไปในน้ำเย็นนะฮะแช่มันไว้สักนาทีหนึ่งนะครับหลังจากนั้นเนี่ยคุณก็ลองเอาเจ้า มือทั้งสองข้างนะฮะมือขวาเมื่อสักครู่นี้เนี่ยจุ่มไปลงไปบนน้ำเย็นนะฮะ หนึ่งนาทีหลังจากนั้นเอาทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยจุ่มลงไปในน้ำอุ่นนะฮะก็จะเห็นว่าไอ้เจ้าข้างซ้ายที่ยังไม่จุ่มอะไรเลยเนี่ยก็จะรู้สึกอุ่นๆนะฮะแต่ว่ามือขวาเนี่ยจะรู้สึกร้อนจี๋ขึ้นมาทันทีนะฮะนี่คือสิ่งที่บทนี้เนี่ยเขาหยิบเอามา เอามาชวนคิดชวนคุยกันนะครับก็คือว่าผลกระทบจากการเปรียบเทียบนั่นเองนะฮะหรือว่า contrast effect นะฮะ ซึ่งแปลว่าเราเนี่ยจะรู้สึกกับสิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยว่ามันร้อนหรือเย็นเนี่ยจากการเปรียบเทียบจากสิ่งอีกสิ่งหนึ่งนะครับเราจะรู้สึกว่าสิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยสวยหรือว่าหล่อกว่า <laughs> ก็คนคนหนึ่งเนี่ยนะฮะก็เพราะว่าเปรียบเทียบกับคนอีกคนหนึ่งด้วยเช่นกันนะฮะแล้วก็รู้สึกว่า เจ้าสิ่งเนี้ยมันดีกว่าหรือไม่ดีกว่านะฮะก็เปรียบเทียบด้วยเหมือนกันซึ่งซึ่งจริงๆเนี่ย ปฏิกิริยาแบบนี้เนี่ยก็เกิดขึ้นตลอดชีวิตของคนเราอยู่ตลอดเวลานะฮะเหมือนที่คัมภีร์เต๋าบอกว่าเมื่อสิ่งหนึ่งสวยก็จะมีสิ่งหนึ่งอัปลักษณ์นะครับแล้วก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ตั้งตัวด้วยซ้ำนะฮะผมเองเนี่ยบางทีถ่ายรูปออกมานะครับแล้วก็สังเกตว่าเฮ้ยทำไมรูปนี้เราดูสูงจังวะนะฮะทั้งที่จริงผมเป็นคนตัวเตี้ยนะฮะแล้วก็ พอเห็นก็เลยอ๋อคนที่เขายืนอยู่กับเราเนี่ยเขาตัวเล็กกว่านะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าผมไปยืนกับเพื่อนที่สูงกว่าผมก็จะดูเตี้ยมากๆไปเลยนะฮะ ฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้มันเกิดขึ้นซึ่งอคติแบบนี้เนี่ยมันในเวลาที่เราเป็นผู้ใช้งานมันเราก็อาจจะได้ประโยชน์จากมันพ่อค้าแม่ขายนะครับเอาไปตั้งราคาให้สูงแล้วก็ลดราคาลงมาจะช่วยเพิ่มเอ่อเรื่องของการตัดสินใจให้กับลูกค้าของคุณเนี่ยอย่างรวดเร็วมากนะฮะเวลาที่เขาบอกโอ้ยมันถูกลงเยอะเลยนี่หว่านะครับในขณะที่ถ้าเราเป็นลูกค้านะครับหรือว่าเป็นคนที่มีโอกาสที่จะถูกลวงตาจากอคติแบบนี้นะฮะเราก็อาจจะต้องมีสตินิดนึงแล้วก็รู้เท่าทันมากขึ้นนะครับ เขาก็บอกว่าอ๋อสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นในรายละเอียดมากมายนะฮะเช่นคนเราเนี่ยยอมที่จะเดินเนี่ยเพิ่มไปอีกสิบนาทีซึ่งก็เดินไปซื้อร้านอาหารที่ไกลขึ้นนะฮะโดยที่คุณรู้ว่าคุณจะได้อาหารเนี่ยถูกลงสิบ บาทสมมุตินะครับหรือว่ายี่สิบ บาทก็ได้นะฮะแต่ว่าเราเนี่ยอาจจะไม่ยอมที่จะเดินเนี่ยเพิ่มไปอีกสิบนาทีนะครับที่จะแลกกับส่วนลดเนี่ยสมมุติยี่สิบ บาทกับเสื้อผ้าราคาห้าร้อยบาทนะฮะเพราะว่าอาหารที่เราซื้อเนี่ยมันอาจจะแค่ สมมุติว่าจานละร้อยนะฮะ ก็แพงอยู่นะ <laughs> แต่ว่าผมสมมุติเป็นตัวเลขแล้วกันนะครับจานละร้อยลดไปยี่สิบเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเดินไปไกลขึ้นอีกนิดนึงมันคุ้มนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าโอ้โหเสื้อตัวละห้าร้อยเนี่ยเดินไปไกลขึ้นนะครับได้เสื้อตัวเดิมเลยนะฮะแต่ว่าถูกลงอีกยี่สิบบาทเนี่ยมันไม่คุ้มตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นอคติที่เป็นการเปรียบเทียบด้วยเหมือนกันนะฮะทั้งๆที่จริงเนี่ยเราเดินไกลเท่ากัน แล้วเราก็ได้รับส่วนลดเนี่ยเท่ากันนะฮะคือเราเนี่ยมีเงินเพิ่มในกระเป๋าเนี่ยยี่สิบบาทเท่ากันแต่พอมันไปเปรียบเทียบกับราคาตั้งต้นนะฮะเราไม่เราเลือกที่จะไม่เดินไปเมื่อราคามันสูงกว่าซึ่งจริงๆสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็ อาจจะเกิดขึ้นกับหลายเรื่องในชีวิตเรานะครับเวลาจะซื้อรถเวลาจะซื้อบ้านนะครับเวลาจะ ซื้อข้าวของต่างๆนานานะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหลายเนี่ยเวลาที่บอกว่าลดแค่นี้เองเหรอนะฮะ <laughs> แต่จริงๆเนี่ยมันก็อาจจะเป็นส่วนลดที่คุ้มแล้วก็เป็นไปได้นะครับแล้วก็บางทีเราเลือกที่จะทำอะไรบางอย่างนะฮะเพื่อที่จะได้สิ่งหนึ่งเนี่ยมาในจำนวนที่มันอาจจะคุ้มแล้วก็ได้นะครับแต่พอเปรียบเทียบเรากลับรู้สึกว่าไม่คุ้มแล้วก็เลือกที่จะไม่ทำมันนะครับ เขาก็บอกว่าคนเราเนี่ยจะรู้สึกว่าสินค้าที่ลดราคานะฮะจากหนึ่งร้อยยูโรอันนี้เป็นตัวเลขที่เขาสมมุติเป็นหน่วยยูโรนะฮะเหลือแค่เจ็ดสิบยูโรเนี่ยดูคุ้มค่ามากกว่าสินค้าที่มีราคาปกติที่เจ็ดสิบยูโรอยู่แล้วนะฮะก็เช่นกันเปลี่ยนหน่วยก็ได้นะฮะ หนึ่งร้อยบาทลดเหลือเจ็ดสิบบาทเฮ้ยคุ้มว่ะ แต่ถ้าบอกว่าเฮ้ยอาหารจานนี้มันเจ็ดสิบบาทตั้งแต่ต้นก็จะรู้สึกเฉยๆนะฮะทั้งๆที่จริงเนี่ยสมมุติว่าถ้าเป็นพ่อค้าแม่ขาย ทุนจริงๆแล้วก็ราคาขายที่เขาอยากจะตั้งมันอาจจะแค่เจ็ดสิบตั้งแต่ต้นอยู่แล้วก็ได้นะฮะแต่เขาก็ตั้งไปร้อยเพื่อที่ทำให้เรารู้สึกว่าโอ้มันลดมาเยอะนะครับอีกอันนึงเขาก็พูดถึงเรื่องของหุ้นด้วยเหมือนกันนะฮะเวลาที่นำเงินไปลงทุนกันนะครับก็บางคนบอกว่าเฮ้ยมันคุ้มมากเลยเพราะว่าหุ้นตัวนี้มันหล่นลงมาในราคาที่มันอาจจะลดลงเหลือครึ่งหนึ่งจากตอนที่มันขึ้นไปสูงสุดเนี่ย เมื่อเดือนที่แล้วสมมุตินะฮะก็คือว่าราคาลดลงมาตั้งเยอะแล้วนะฮะแล้วตัวผู้เขียนเองเนี่ยก็บอกว่าเคยมี คนที่มาบอกกับเขาแบบนี้ด้วยเหมือนกันซึ่งตัวเขาเองเนี่ยส่ายหน้านะฮะเพราะเขารู้สึกว่าราคาหุ้นเนี่ยจริงๆมันไม่เคยต่ำหรือสูง ซึ่งจริงๆอันนี้ก็จริงมันอยู่ที่ว่า ไปวัดกับมันเนี่ยในตอนไหนแล้วก็เกิดความผันผวนขึ้นได้มากมายใช่ไหมฮะเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยมันก็อยู่ที่ราคาในการเปรียบเทียบกับไอ้เจ้าตัวหุ้นอันนั้นนั่นแหละนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะต้องดูอะไรอีกหลายๆอย่างนะครับพื้นฐานจริงๆของกิจการนั้นนะฮะแต่ว่าเราอาจจะไม่สามารถคิดแบบเร็วๆได้ว่าเฮ้ยมันลงมาตั้งเยอะเพราะไอ้ที่มันลงมาเนี่ยมันก็อาจจะเป็นการลวงตาจากการเปรียบเทียบจากราคาเดิมของมันซึ่งก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นมันขึ้นเข้าไปเนี่ยด้วยสาเหตุอะไรด้วยเหมือนกันนะฮะจึงไม่ควรที่จะกระโดดเข้าไปลงทุนหรือว่าซื้อหุ้นซื้อทองซื้อ เอ่อคริปโตต่างๆนานาเนี่ยด้วยเหตุผลเพียงแค่ว่ามันถูกลงแล้วนะฮะก็เพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ถ้าเกิดว่าช้าลงนิดหนึ่งแล้วก็คิดรอบคอบมากขึ้นนะฮะก็อาจจะสมเหตุสมผลมากขึ้นด้วยนะครับ เขาก็บอกว่าเมื่อต้องเปรียบเทียบเนี่ยปฏิกิริยาของคนเราเนี่ยมันตอบสนองเหมือนกับเวลาที่นกเนี่ยได้ยินเสียงปืนคือมันป้งดังขึ้นมาอย่างเงี้ยนะฮะ พอมันเปรียบเทียบปุ๊บเนี่ยมันก็คือจากเงียบไปดังนะฮะสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราตกใจแล้วเราก็จะเกิด action เนี่ยได้ง่ายกว่าในขณะที่หลายๆเรื่องในชีวิตเนี่ยมันเกิดขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะฮะซึ่งเวลามันเกิดขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไปเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยส่งผลให้เราตัดสินใจอะไรสักเท่าไหร่นะฮะเขาก็บอกว่าเช่นสมมุติว่าเราใช้ชีวิตไปในการจับจ่ายใช้สอยแบบนี้นะฮะแล้วมันก็เกิดภาวะเงินเฟ้อเนี่ยค่อยๆเพิ่มมากขึ้นนะฮะก็คือว่าราคาข้าวของเนี่ยมันอาจจะแพงมากขึ้นค่อยๆแพงมากขึ้นนะฮะก็รู้สึกบ้างแต่ยิ่งถ้ามันค่อยๆมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งไม่ค่อยรู้สึกนะครับเช่นสมมุติว่ามันเพิ่มขึ้นปีละบาทปีละบาทปีละบาทค่าข้าวเรานะฮะก็อาจจะไม่ค่อยรู้สึก แต่ถ้าเกิดว่ามีการเรียกเก็บภาษีเพิ่มนะฮะ เป็นจำนวนเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์เนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะจะรู้สึกทันทีนะครับเพราะฉะนั้นก็เหมือนกันว่าการเปรียบเทียบเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเป็นจำนวนที่มากนะฮะมันก็จะรู้สึกตกใจแล้วก็เกิด action อะไรบางอย่างถ้ามันเป็นจำนวนที่มากที่เป็นราคาที่เรารู้สึกว่าลดลงแล้วมันคุ้มเราก็จะ action ด้วยการซื้อนะฮะถ้าเกิดว่ามันเป็นจำนวนที่เพิ่มมากขึ้นเราก็อาจรู้สึกตกอกตกใจแล้วก็เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเราด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในชีวิตคนเราจะว่าไปมันไม่ได้มีเกณฑ์มาตรฐานอะไรที่ชัดเจนขนาดนั้นแล้วก็เราแต่ละคนล้วนแล้วแต่เปรียบเทียบจากฐานอะไรบางอย่างในวิธีคิดของเราอยู่ด้วยกันทั้งสิ้นนะฮะในนี้ก็บอกว่าเช่น ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยอาจจะสวยพริ้งเลยนะฮะแล้วก็นิสัยดีเลยมีใครๆหมายปองนะครับแต่ว่าปรากฏว่าเธอเนี่ยเติบโตขึ้นมากับบ้านที่ครอบครัวอาจจะดุสักนิดนึงคือพ่อแม่อาจจะโหดนะฮะแล้วก็อาจจะดุด่าว่าเธอเนี่ยอยู่บ่อยๆ บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมผู้หญิงคนนี้เนี่ยเลือก เอ่อที่จะเป็นแฟนกับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งดูธรรมดาธรรมดามากๆเลยนะฮะ แต่ว่า Rolf Dobelli ก็อธิบายบอกว่าสำหรับเธอแล้วเนี่ยผู้ชายคนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเจ้าชายแสนประเสริฐเลยก็ได้ เพราะว่าในสายตาคนอื่นผู้ชายคนนั้นอาจจะธรรมดาแต่ตัวเธอเนี่ยเปรียบเทียบผู้ชายคนนั้นเนี่ยกับ ครอบครัวของเธอนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้เนี่ยโหใจดีนะครับแล้วก็นิสัยดีทำดีกับเธอเยอะมากนะฮะเพราะฉะนั้นก็ยากฮะที่เราจะเอาไม้บรรทัดของเราเนี่ยไปวางเทียบกับชีวิตคนอื่นนะครับว่าเอ๊ะทำไมเขาเลือกแบบนั้นแบบนี้นะฮะเพราะว่าแต่ละคนเริ่มที่จุดตั้งต้นเนี่ยแล้วก็เปรียบเทียบกับพื้นฐานของแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันไปนะครับ เพราะฉะนั้นเอ่ออันนึงเนี่ยที่ทำให้เรารู้สึกด้วยเหมือนกันก็คือว่าเราหันไปตามบิลบอร์ดดูตามโทรทัศน์ดูตามสื่ออินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับเราก็จะเห็นว่า โฆษณาสินค้าทั้งหลายก็ใช้ดารานางแบบนายแบบเนี่ยที่สวยงามหล่อเหลาผิวพรรณดีนะฮะเราก็เปรียบเทียบกับตัวเองเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงไม่เคยสวยพอเราจึงไม่เคยหล่อพอนะครับในเมื่อพื้นฐานของการเปรียบเทียบเนี่ยมันสูงเสียเหลือเกินนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเราลองหย่อนตัวเองไปอยู่ในหมู่เพื่อนๆอย่างผมเนี่ยนะฮะถ้าเกิดว่าไปอยู่ในเพื่อนๆที่เล่นด้วยกันมาโตด้วยกันมา ก็จะรู้สึกว่าเราก็แก่พอๆกันนะฮะเราย่นพร้อมๆกันเราก็ผมร่วงพร้อมๆกันนะ แล้วก็ถ้าไปทะเลเราก็ดำพอๆกันเนี่ยแหละนะครับก็จะรู้สึกว่าเอ้ยมันก็ไม่จำเป็นอาจจะต้องไปเอ่อทำนุบำรุงนะฮะซึ่งแน่นอนถ้าเกิดว่าใครชอบก็ไม่ว่ากันนะฮะแต่ว่าส่วนหนึ่งก็น่าคิดเหมือนกันว่าเรากำลังเปรียบเทียบตัวเองเนี่ยกับใครอยู่นะครับแล้วก็เพราะฉะนั้นจึงนำมาซึ่งข้อสรุปที่เขาเหมือนกับพูดเล่นนะฮะแต่ว่ามันก็สะท้อนถึงทั้งหมดที่เล่ามานั่นเองว่าเวลาถ้าเกิดว่าคุณกำลังหาคู่อยู่นะฮะแล้วคุณจะไปงานปาร์ตี้คุณจะไปที่นู่นที่นี่เนี่ยนะฮะแล้วคุณควงเอาเพื่อนสนิทของคุณเนี่ยนะฮะ ที่หน้าตาดีมากไปนะครับ เอ่อไม่ต้องห่วงว่าเขาจะไปแย่งชิงอะไรเรานะฮะแต่เอาแค่เราเดินอยู่กับเขาเนี่ยเราก็หม่นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแทนที่เราจะดูกลางๆเราจะดูโอเคเนี่ยพอไปไปเอ่อเดินอยู่ข้างๆคนที่หน้าตาดีกว่าเนี่ยนะครับเราก็จะหมดราศีไปมากเลยทีเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นคำแนะนำปิดท้ายของ Rolf Dobelli ก็คือว่าถ้าคุณกำลังหาคู่อยู่คุณก็อย่าเอาตัวเองเนี่ยไปกับเพื่อนที่หน้าตาดีเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยหม่นลงแล้วเขาก็ยังหยิกไปอีกนิดนึงตอนท้ายนะฮะว่าถ้าจะให้ดีคุณควรไปหาเพื่อนที่หน้าตาแย่กว่าคุณสักนิดนึงเนี่ย ไปด้วยดีกว่านะฮะเพราะว่าคุณจะได้เปล่งประกายเจิดจรัสเนี่ยมากขึ้นนะครับก็ผมคิดว่าเป็นการทิ้งท้ายที่ล้อเล่นแหละนะครับเพราะว่าเราก็คงจะไม่ได้คิดกับเพื่อนเราในลักษณะนั้นนะครับแต่ว่าเอฟเฟกต์แบบนี้เกิดขึ้นจริงๆนะครับแล้วก็เราจะดูดีหรือไม่ดูดีนะฮะเราจะ เอ่อ เก่งหรือไม่เก่งมันก็อยู่ที่ว่าเราไปเอาตัวเองเนี่ยไปหย่อนอยู่ในสถานการณ์แบบไหนและผมว่าสิ่งที่น่าคิดจากการที่ได้อ่านบทนี้เนี่ยมันทำให้ได้คิดถึงตัวเองด้วยเหมือนกันนะครับว่าเวลาที่เรารู้สึกไม่พอใจกับตัวเองเนี่ยเรากำลังเปรียบเทียบกับใครหรือกับอะไรอยู่นะฮะแล้วจริงๆถ้าเกิดว่าเราสามารถกระโดดออกมาจากบรรทัดฐานนั้นเนี่ยเราก็อาจจะมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นแล้วก็ตัดสินตัวเองเนี่ยอย่างสมเหตุสมผลมากขึ้นก็ได้นะครับแล้วมันก็อาจจะเหนื่อยนะฮะสำหรับตัวผมเองเนี่ยคิดว่าถ้าเราเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนที่สวยกว่าหล่อกว่าเก่งกว่าดีกว่าเนี่ยตลอดเวลาในแง่หนึ่งก็ดีนะฮะถ้าทำให้เรากระตุ้นแล้วก็ทำให้เราอยากจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันตลอดเวลาเนี่ยบางทีมันอาจจะทำให้เราเหนื่อยล้าแล้วก็รู้สึกว่าฉันไม่เก่งสักทีฉันยังไม่ดีพอสักทีนะครับซึ่งอันนั้นก็เป็นความรู้สึกที่อาจจะบั่นทอนกำลังใจตัวเองไปสักนิดหนึ่งนะครับ ทั้งหมดนั้นคือเนื้อหาของ Have a nice brain นะครับ อี พี นี้เดี๋ยวเราจะต่อกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับผมจะชวนคุยเรื่องการแก้จุดอ่อนกับการเพิ่มจุดแข็งนะครับว่าเอ๊ะมันควรจะเป็นยังไงกันแน่นะครับก็สำหรับ อี พี นี้ก็สามารถให้คะแนนความพึงพอใจกันได้นะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ นะครับถ้าชอบก็ฝากแชร์กันด้วยนะฮะแล้วก็กด subscribe กันไว้ได้นะครับแล้วก็ดูย้อนนะฮะได้อีกเพียบเลยนะฮะโดยเฉพาะเรื่อง The Art of Thinking Clearly นะครับ แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วยนะครับขอบคุณ MySeptic My Basin Zinc นะฮะเม็ดอม Zinc มีสองรสชาตินะครับส้มกับมะนาวช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันช่วยป้องกันไวรัสและช่วยเรื่องเรื่องการเจริญเติบโตนะครับบำรุงผิวผมเล็บด้วยนะฮะหาซื้อได้ที่ร้านขายยาและร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะครับทางออนไลน์ก็สั่งซื้อได้ที่ Shopee Lazada ด้วยเช่นกันนะฮะซิงค์มีประโยชน์อมทุกวันดีทุกวันนะครับ และเดี๋ยวเจอกันนะครับใน อี พี ถัดไปต่อเนื่องเลยนะฮะห่างกันไม่เกินห้านาทีนะครับก็จะเด้ง notification ไปเตือนนะครับและเจอกัน อี พี หน้าครับ Have a nice brain ครับผม